สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพายสิริมงคลพายคนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาพาใครมาด้วยนี่
เก้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกายกากนาว
<laughs> อ่าแม่บ้านหอบเลยหอบ ต้องให้ควานสั่งโอ้ยดูไม่พอใจเกลี้ยวกราดมาก ถ้าถ้าพ่อสั่งเมื่อวานพ่อสั่งแล้วทำเป็นอารมณ์เสีย ต้องมีไม้เรียววันนี้ไม่กล้าเลยนะคะวันนี้คำไหนคำนั้นแม่วาดของเรา
เราหาไม่เลี้ยวให้พ่อก่อน
<laughs> หาไม่เรียวหน่อยน้องแก้มบุ๋ม
เหมือนเจ้าของจานเลย
เออ เออหาไม่เรียวเออน้องแก้มบุ๋มไม่เรียวไปแล้วนั่น เออเอาตีเลยเออ <laughs> ไม่เรียวไปแล้วดุด
หนีเลย
เออโอ้ยเสียวดูหน้านาง เสียวเสียวเดี๋ยวพอตีโอ้ยเสียวขยิบตาเสียวมากโอ้ยกลัวโดนตี
ตีล้นเลย
มันน้องปั๊มมี่มันน้องแก้มบุ๋มเลยกลัวโดนตีโอ้โอ้ เสียวเสียวกลัวมากกลัวมากโอ้ยกลัวแล
ตีมันเลย ตีกาเล้ย
วโอ้ย พ่อสั่งให้เอาหญ้าลงนี่มันยังไงยังไง
โน่เก่าโดนตีแล้วอ่ะ
เออ เดินตีเหมือนน้องแก้มบุ๋มมีท่าเสียวอีกน้องปั๊มมี่ขับรถออกมาลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
มด
มดนั่นตรงนั้นมีมดนั่นน่ะเดินออกมา
ใจ ไม่อยู่ เดี๋ยวเขาจะดูรถสายไปเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับรถไปกลับบ้าน
มันขึ้นมันขึ้นบลู ถอยก่อนลูกถอยเกียร์ก่อน
เป็นสบายดีบ่เป็นดังที่ต้องการเจอ
เออพี่ใหญ่ก็โยนอ้อยให้อยู่นะคะพี่ใหญ่เห็นควานออสมาไม่กินเลยโอ้ทำไมแรงแต่เอาหญ้าออกหน่อยนั่นอย่าไปยืนตรงนั้นมดนั่น มดแดงกัดตรงนั้นน่ะ <laughs> อะไรกลัวไม่เลียวทำตาปิ๊บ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 กลัวมากแม่วาดของเรา เออ พี่ใหญ่ก็กินอยู่นะคะอ้อย โอ้วันนี้แม่วาดสามอย่างเลย ทั้งสับปะรดทั้งหญ้าทั้งอ้อย โอ้แต่นางจะเลือกกินของอร่อยก่อนนะคะคืออะไรของอร่อย
อ้อยอ้อย
เอออ้อยอร่อยที่สุด
อ้อย
หวานไงหวาน
ไปไปหา
ฮะหอบไปกิน มาทางนี้มาทางนี้เออแม่วาดไล่เด้อนั่นเด้อ
พึ่งไม่พอใจมา
อืม อืมเราเอาอ้อยเมื่อกี้ก็ไปโยนให้พี่ใหญ่นะคะเอาไปให้อีก
นี่จะจะไล่จะไล่คนดูหลังสุดนี่แหละ
เออ
จะไล่หลังสุดนี่แหละ
ปล่อยเด็กชายก้าวไว้นี่เลยนี่
ไม่
ฮะ
ว่าผี
โอ้ครูผี
ผีหลอกผี
นอนเฝ้าช้างอยู่นี่เลยนี่เด็กชายก้าวนี่
ผีแล้วนะ
ฮะ
ไม่หาเก็บกินเลย
วันนี้มาเด็กมาสองคนนี้เจียวจ้าวมาก
จับกินเลย ก็ไปของชุบ
ผู้ชายผู้หญิงว่าพูดมากแล้วนะคะผู้ชายนี้ยิ่งกว่าอีก
อาหา กัดกระดูกกินแน่
น้องปั๊มมี่ไปโยน โยนตรงนี้ลูกโยนให้ถึงนะลูกนั่นเห็นไหม
ก็ก็อิ่มแน่ ก็ไม่มีใครเล่น ลูกตายเลย
โยนทีละต้นลูกนั่นเห็นไหมแม่โยนไว้ตรงนั้นนะ
ป้าบาเลมยูตกแล้วไง
ฮึบ เออ หลานโยนให้ คุณปู่ยานหลานโยนให้ ฮึบ เออ
กลัวแรงอ่ะ
โอ้ อร่อยอร่อยของหวานหวาน สายหัวใหญ่เลยนะคะพี่ใหญ่ของเรา ดีใจที่เจอที่หลานๆมาเยี่ยม นี่วันนี้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนคือ เด็กชายก้าวช้างชื่ออะไรที่บ้านช้างมีช้างไหมที่บ้าน
มี
ชื่ออะไรครับ
อยู่บัวทอง
ชื่อบัวทองโอ้ กล้าขี่ไหมกล้าขี่บัวทองไหม
ขี่
ขี่ด้วยโอ้มั่วแล้ว
ขี่บัวทองกับพี่อัน้
โอ ยขี่ตอนไหนบัวทอง
มามาตรงนี้
โอ้มั่วแล้วมั่วแล้ว โอ้
ก็
ดูพี่ใหญ่สายหัวใหญ่เลยเมื่อเจอเด็กๆมา
มา มาไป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  ที่จ้างเลย
อ่ะน้องปามี่ไปยืนกับน้องแก้มบุ๋มสิแม่จะคลิปหน้าจอให้ อ่ะยืน
บอกแล้ว
อ่ะเด็กชายก้าวมายืนตรงนี้ อ้าว โอ้มีฉาก ประกอบข้างหลังด้วยนะคะยืนใกล้น้องหน่อยวะเอออ่ะน้องแก้มบุ๋ม ทำท่าสวยๆหน่อยอย่ายกกระโปรงทำท่าสวยๆ เออ มีไปใหม่มามี่เออดูน้องแก้มบุ๋มทำท่าอะไรนั่นเออ
ลิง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 
อ้าว
ทำหน้าอะไร
เด็กชายก้าวเรียนอยู่ไหน
อยู่เรียนบ้านตะโพ
บ้านตาโพโอ้อยู่อยู่ชั้นไหน
อยู่ที่บ้านสอง
อนุบาลสองโอ้
เก่งกว่ากับผมตอนนั้นก็บอกว่าอยู่ปสอง
เป็นน้องแก้มบุ๋มหนึ่งปีนี่คู่กัดนะคะคู่กัด เล่นด้วยกันไม่ไม่นาน
หมดจับเลย
แล้วก็ทะเลาะกัน ป้าป้ากลับบ้านยุงกัด
ไป
โอ้พี่ใหญ่ดีใจดีใจหลานๆมาเยี่ยม
มาสิก็มาสิ
นี่เขาไม่กินนะคะเพราะว่ามีมีคนมารบกวนแล้วก็เสียงดัง เดี๋ยวอีกหน่อยพี่ใหญ่ก็กินนะคะนี่เงียบๆแล้วแกก็กินเอง
ก็มาสิครับก็มาสิ
กินน้ำไหมนี่ โอ้ น้ำในกะละมังก็เหลืออยู่นะคะนี่ ไปแล้วพี่ใหญ่ไม่รบกวนแล้ว ออกเยอะเหลือเกินน้ำมันนี่ หลั่งออกมาให้เยอะๆจะได้หายเร็วๆ กินแบบนิดเดียวนะคะพอมีแรง ถ้าเกิดว่าควานออสโยนให้นี้จะทำใส่หน่อย โอ้ นี่เด็กๆไปพี่ใหญ่ก็กินเองเลยนะคะกิน แม่วาดนี้ต้องเจอแม่เลียวควานโอ๊ตถึงจะทำตามคำสั่งแม่วาดเพราะว่า แม่วาดนี้อยู่กับที่เขาจะหงุดหงิดนะคะโมโหอารมณ์ฉุนเฉียว นิสัยนางก็จะแบบนี้นะคะนิสัยนาง ไม่ชอบอยู่ที่เดียวๆนานๆแล้วก็นิสัยก็จะเปลี่ยนเลยนี่ อยากไปเล่นน้ำที่วังทะลุแล้วแม่วาดว่าเมื่อไหร่พี่ใหญ่จะหายสักที กินของอร่อยก่อนเลยนี่ ทีนี้ควานโอ๊ตมาด้วยบ่อย เพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านหงุดหงิด ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยวให้ควันเตอร์สัมภาษณ์ให้ควันเตอร์สัมภาษณ์ถึงยิ้มหน่อยถึงมี ถึงมีเสียงพูด โอ้ยจะจ้างควันเตอร์มาพูดกับควานโอ๊ตบ่อยๆมารถไหนไปรถนั้นค่ะ โอ้ลืมไปได้เห็ดด้วยเอาไปเข้าป่าหญ้าทำไมน้องปั๊มมี่ ฮะ เอาไปคันไหน อ้าว <laughs> ไปซาเล้งหมดแล้วใครจะไปกับพ่อได้ ได้เห็ดไข่สองดอก
ใครล่ะ
เห็ดไข่ล่ะ
เออแล้ว
เออเห็ดไข่เห็ดน้องแก้มบุ๋มนี่เอง
อืม
เออไม่มีใครไปกับพ่อเลยนะ ฮะถ้าน้ำมันหมดทำยังไงนี่
ช่างเขา
ตัวเองนี่แหละรถตัวเองนี่แหละน้ำมันจะหมดนี่แล้วจ้างเขายังไงโอ้ ว่าจะให้น้องปั๊มมี่ขับสักหน่อยเพราะเอิญว่าเด็กๆนั่งด้วยไม่ไว้ใจ
ไว้ใจอะไร
เออบรรยากาศดีมากเลย
ที่ตบหน้าเลย
ฮะ
ฮะ หน้าบอดเลย
แม่แม่ผมจะบอกให้ตอนที่ผมวิ่งได้อาก้าอาก้ามันโดนอาก้ามันล้มด้วย
เอาไม่กัน
หัวเลย
ไปแล้วนะจ๊ะพี่ใหญ่ไปแล้ว หลับฝันดีนะจ๊ะ
เอาตบหัวแตกเลย
นี่ก็ไถนะคะไถลงผลานเจ็ด
ใช้ใช้
ฝนตกมาก็จะได้ปลูกนะคะนี่
โอ้ย มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจ
แถมมากเลย
ฉัน
อือ ปีนี้ ปลูกหญ้าทุกๆปีเลยนะคะสำหรับครอบครัวของควานโอ๊ต ไม่มีปีไหนว่าจะไม่ปลูกนะคะนี่ปลูกทุกปี
เป็นไร
พี่ใหญ่ไม่สนใจแล้ว
สนใจแต่อ้อย
พี่ใหญ่กินอ้อยแล้ว
นู่น เราอยู่บ้านครบดูนี่
กลับบ้านก่อน
บายบาย
ซูมหน่อยวะลูก
โพี่ใหญ
เออ กลับแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายด้วยว่าหนุนเห็นไหมเขากินอ้อยอยู่
่
บ๊ายบา
นุ่น เห็นไหมกินอ้อยอยู่นุ่นเห็นไหม
ย
เวลาเรามาก็ถึงกิน
เวลาเรากลับ
ค่ะขอบ
เวลากลับถึงกิน
โอ้ยทำไมมืดอย่างไง ไปทางนี้ลูก นาที เอาไปก่อน
วัด
นู่น พ่ออยู่ทางนู้น
เราอยู่ทางนี
เราอยู่ทางนี้
้ เอ๊ะได้เห็นไหม
เออเห็นไหมเออ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็
อืม
สำหรับ
ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะเท่าไหร่แล้ว
ยังโอ้ยพอสิ
ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ กด